สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะครับ ทุกๆท่านนะ วันนี้วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้นะครับผมก็ได้นำพระเหรียญนะครับ อีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่พิมพาวัดหนองตางูนะครับ นำมาให้ท่านได้รับชมและรับฟัง เรื่องราวรายละเอียดนะครับ ของเหรียญนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ลงยานะครับ ลักษณะเหรียญนะครับ จะมี หลายแบบอยู่เช่นกันนะครับพบเจอเป็นเหรียญกลมๆก็มีนะครับ แต่วันนี้จะนำเป็นเหรียญรูปไข่มาให้นะครับ กลีบดอกไม้รอบเหรียญนะครับ เป็นเหรียญลงยานะครับ กระไหลทองนะครับ ลงยานะครับใส่เม็ด กากเพชรด้วยนะครับเขาเรียกว่ากากเพชรเนาะตามภาษาพื้นบ้านเนาะ ใส่กากเพชรนะครับพื้นแดงพื้นเขียวพื้นฟ้าพื้นเหลือง บางเหรียญก็ กระไหลเงินนะครับกระไหลทองนะครับไม่ลงไม่ไม่ลงยานะครับ ก็พบเจอเช่นกัน เหรียญรุ่นนี้นะครับ ทางวัดได้จัดสร้างนะครับ ซึ่งออกปีนะครับ สามหกนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ ชื่อเหรียญว่ารุ่นรวยรวยรวยปลอดภัย หรือปลอดภัยรวยรวยรวย ปีสามหก ให้สังเกตด้านหน้านะครับ ผมขออนุญาตใช้ไม้นะครับ มีตัวหนังสือนะครับ ชื่อหลวงปู่นะครับ เราจะหมุนให้ดูนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งเหรียญนะครับ ที่เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ กระไหลทองนะครับลงยากากเพชรนะครับ จะพบเจออยู่บ่อยๆนะครับจะมี ลูกศิษย์ลูกหานำมานำเสนอนะครับในกลุ่มพระเครื่องหลวงปู่พิมพาวัดหนองตางูนะครับ จะพบเห็นและพบเจออยู่เรื่อยๆราคาก็ หยิบจับกันได้นะครับ ซึ่งหลวงปู่ท่านได้เมตตาปลุกเสกอธิษฐานให้ นำไปใช้นะครับ ห้อยคอไว้ร้านค้า แคล้วคลาดปลอดภัย ค้าขายก็รวยรวยรวย ดังที่หลวงปู่ได้ให้กำหนดไว้ดันในพื้นเหรียญนะครับเดี๋ยวด้านหลังนะครับ อีกสักพักเดี๋ยวผมจะให้ชมด้านเหรียญนะครับ เหตุผลที่ผมมาทำ วิดีโอลง YouTube นี่เพื่อ นำมาเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับให้ท่านที่มีพระเหรียญของหลวงปู่พิมพาหรือวัตถุมงคลหลวงปู่พิมพาแต่ละรุ่นนะครับ ได้มารับชมรับฟังถือว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้น จะได้หายสงสัยนะครับว่าพระรุ่นไหนสร้างรุ่นไหนนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังนะครับรุ่นรวยรวยรวยกำกับด้วยยันห้านะครับ ประจำองค์พระนะครับ ซึ่งเป็นยันที่หลวงพ่อเดิมท่านใช้นะครับ ต่อตกทอดมาถึงหลวงปู่พิมพา วัดหนองตะงูนะครับซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเดิม ท่านได้เมตตาปลุกเสกนะครับ นี่ครับเห็นชื่อไหม ชัดเจนนะ ปลอดภัยยันห้า นี่นะครับ รุ่น รวย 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 แต่ไม่ได้กำกับปีพศที่สร้างเนาะ ถ้าเป็นสมัยนั้นถ้าได้พูดคุยกันแนะนำกันก็ผมก็อยากให้ แนะนำให้ลงพศไว้ครับ เพื่อ ความชัดเจนไม่สับสน แต่ก็ยังว่าเนาะ หลวงปู่ให้บูชาให้เช่านั่นก็ไม่ได้คิดว่าจะไปโด่งไปดังมีชื่อเสียงอะไร เพียงแต่ลูกหลานลูกศิษย์นับถือก็ คนนิยมกันส่วนมากก็หาเช่าบูชาเก็บสะสมกัน จึงเกิดมาเป็นให้พวกเรานิยมกัน ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการครูตำรวจทหาร ผู้อยู่ในวงการการเมืองก็มีนะ เขาก็นับถือหลวงปู่กัน และดารานะครับส่วนมากก็ดาราเข้าหา ญาติโยมเข้าหา เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นลูกย่อยที่ว่าสามารถหยิบจับได้ราคาไม่แพงมากยังอยู่ที่หลักร้อยต้นๆกันอยู่ การเวลาต่อไปราคาก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่เรื่องเมตตาพุทธคุณนั้น หลวงปู่ท่านก็ อธิษฐานดีสามารถปกปักรักษาคุ้มภัย ให้กับผู้ที่มีครอบครองนะครับ อันนี้ให้ชมด้านหลังครับ สังเกตดูนะครับท่านใดมีนะครับ ถ้ามีนำมาเทียบเลยครับ และท่านใดนะครับถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมรายละเอียดชัดเจนนะครับ ก็ทักทายแจ้งมาเล่าสู่กันฟังมาบอกกันฟังได้ครับ โอกาสหน้าผมก็จะได้นำมาบรรยายเล่าสู่กันฟัง ถือเป็นข้อมูลเบื้องต้น ดีกว่าไม่รู้เลยเอ๊ะเหรียญอะไรหลวงพ่ออะไร สร้างปีไหนอะไรงี้มันก็ยังงงๆกันอยู่นะครับ พอได้มาพบมาเจอช่อง YouTube ของผมนี่แล้ว ได้มาศึกษาก็จะได้เข้าใจถือว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นไป รายละเอียดก็สอบถามมาจากผู้รอบรู้ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดวัด แล้วก็คนที่ เก่าๆสมัยนู้นนะครับนู่นนะปีสามหกสามเจ็ดนู่นนะผมเองก็ตั้งแต่สะสมพระหลวงปู่มาก็ตั้งแต่ ปีสามหกสามเจ็ดนะครับได้มาวัดหลวงปู่ มาบวชพระ ตนเองก็จะได้บวชพระเช่นกัน แต่ก็ไม่ได้บวชกับหลวงปู่กลับมาบวชอยู่บ้านนะครับ แต่ก็นับถือหลวงปู่ทางบ้านผมนับถือกันมากนะครับ เห็นไหมครับผมจะวางเทียบนะ เทียบให้ดูอีกทีนึง นี่นะครับเหรียญหลวงปู่พิมพาวัดหนองตางู รุ่น ปลอดภัยรวยรวยรวย ดังที่หลวงปู่ท่านได้ ให้ลงบันทึกไว้ เหมาะแก่การนะครับ หามาให้ผู้หญิงใส่ผู้ชายใส่ หรือเด็กๆใส่ก็ดีนะครับ ประสบการณ์ก็มีมาเรื่อยๆนะครับ หากท่านใดมีเรื่องประสบการณ์ของพระเครื่องหลวงปู่พิมพา ผมก็ขอความรู้หน่อยนะครับ ช่วยมาบอกกล่าวกันเพื่อจะได้เผยแผ่บารมีของหลวงปู่ ที่เรานับถือเรากราบไหว้บูชานะครับ เดี๋ยวมาดูรูปภาพนะครับที่ทางแอดมินกลุ่มได้ลงไว้ครับนี่ครับ จัดทำเตรียมหนังสือของเขาเนาะ เราให้แอดมินเขาทำลงมาเราก็จะขอบูชาหนังสือมาเป็นข้อมูลนะครับ ผมเองก็เล่นอยู่ในกลุ่มพระเครื่องตลอดนะครับอันนี้ Facebook ของผมนะครับ สามารถทักทายติดต่อนะครับไปเล่นพระเครื่องครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมครับผม